คุณผู้ชมคะคุยให้เคลียร์วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันศิวพรดวงแก้วฝ่ายและคุณภูผาวัฒนาปีดากูลนะคะกับมหกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นมหกรรมที่เป็นการจุดประกายไอเดียนะคะในด้านของการทำงานการประกอบอาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะกับมหกรรมอาชีพสร้างอาชีพสร้างรายได้เมืองแผ่นดินถิ่นสองแควนะคะกิจกรรมในครั้งนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกคุณสุรพงษ์มูลพิมพ์อยู่ในสตูดิโอกับเราแล้วสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสัดีครับทั้งสองท่านครับ
บครับผมท่านจัดหางานครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่า งานนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ
งานมหกรรมอาชีพนะฮะสร้างอาชีพสร้างรายได้ เมืองแผ่นดินถิ่นสองแควนะครับ งานนี้เนี่ยเป็นการจัดขึ้นระหว่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร
อืม
ครับ
นะครับ เป็นการ เ, เปิดโลกทัศน์ทางด้านอาชีพและ
อืม
ค่ะ
เปิดประเด็นจุดประเด็นประกายเนี่ยประกายทางด้านอาชีพ
ครับ
อืม
นะครับให้กับประชาชน นักเรียนนักศึกษาแล้วก็รวมถึงทางทหารที่จะปลดประจำการเป็นทหารกองหนุนนี่ครับ
ครับ อืม
ได้มีความรู้หรือได้ทราบถึงเรื่องอาชีพการมีงานทำ
ครับ
ค่ะ
ต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็มีรับรู้ข่าวสารตลาดแรงงาน
อืม
ลักษณะของการทำงานลักษณะของการประกอบอาชีพพวกนี้นะครับเพื่อที่จะได้นำไป ประกอบอาชีพ
ครับ
อืม
หรือต่อยอดอาชีพนะครับรวมถึง
ค่ะ
อืม
การ ตัดสินใจในเรื่องของการศึกษาต่อของนักเรียนนักศึกษานะ
ครับ
อ๋อก็คือ
ครับ
เออ
ทุกกลุ่มวัยเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คนที่ไม่มีอาชีพเท่านั้นหมายถึงนักเรียนนักศึกษาที่ยังมองไม่ออกว่าจบไปแล้วจะประกอบอาชีพอะไร
ครับ อืม ถูกต้อง
ทหารอย่างที่ท่านจัดหางานบอกว่าปลดประจำการมาแล้วจะไปทำอาชีพอะไรดีและที่สำคัญค่ะเป็นการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอาชีพที่เป็นอาชีพใหม่ๆ
ครับ อืม
อาชีพที่เกิดขึ้นมาเพิ่งเกิดขึ้นด้วยนวัตกรรมภายในงานเราจะเห็นอะไรกันบ้างคะ
ครับ อืม
ภายในงานเนี่ยเราจะมีกิจกรรมซึ่งหลากหลายแน่นมากนะครับผมบอก
ครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะ เชิญ สัมภาษณ์ผู้ที่ประสบผลสำเร็จจากการประกอบอาชีพ
โอ
อืม
ประกอบอาชีพเนี่ย
้
ตอนนี้เราเราเชิญคุณกิติพงศ์
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบะหมี่ถ้วยร้อน
อ่
อ
นะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพนวั
า
ื
ตกรรมนะครับ
ค่ะ
มครับผม
มาให้แนวความคิดแล้วก็
ครับ
พูดถึงบรรยายถึงในเรื่องของการประสบผลสำเร็จทางด้านอาชีพนี้
ค่ะ
เข้ามาเนี่ย
เออครับ
ซึ่งในนี้จะเป็นการบทสัมภาษณ์
ครับ
ของยาวเลยแล้วก็ จะมีการไลฟ์สดด้วยคนใน
อืม
อืมคือคนที่อยู่ที่บ้านคุณสามารถที่จะดูได้
ติดตามได้ในเพจ
ค่ะ
ได้ครับ
ด้วยความที่มันเป็นงานมหกรรมครับคุณผู้ชมเราก็รู้อยู่แล้วว่า พื้นที่ก็ต้องเยอะกิจกรรมต่างๆก็จะต้องมีเยอะแยะ
ค่ะ
แน่นครับ
มากมายนะฮะแล้วงานที่เกี่ยวกับนวัตกรรมก็อย่างที่บอกอย่างบะหมี่ถ้วยร้อน
อ่า
ก็มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้าไปใส่
ปกติเวลาคุณชงบะหมี่อ่ะคุณชงบะหมี่คุณต้องอาศัยน้ำร้อนที่ต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเทแต่ปัจจุบันนะแค่มีถ้วยเขาก็จะมี
สร้างมูลค่าเออ ถูกต้อง ใส่น้ำเปล่าไป
ถูกต้องอันนี้คืออีกหนึ่งนวัตกรรม
และแต่ว่าไอ้ใส่ตัวนวัตกรรมที่จะไปทำความร้อนปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยคุณผู้ชมครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งการจุดประกาย
อืม
เราจะได้เห็นอะไรอีกนอกเหนือจากการที่เรามานั่งเสวนามาพูดคุยกันฮะเราจะได้เห็นตัวอย่างอื่นๆอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
นอกจากนี้เนี่ยเราจะจะมีการแสดงทางด้านอาอาชีพเสมือนจริงนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อาชีพเสมือนจริงเนี่ยทางผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ยน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
อือหือ
สามารถที่จะเข้าไปสมมุติตัวเองได้ใน
ครับ
อืม
ในอาชีพนั้น
โอ
เราก็จะมีมาเนี่ยเชิญ
้
จะมีอาชีพอย่างนักบินนะฮะ
โอ
ค่ะ
ของกองบินสี่หกนะครับแล้วก็
้
ใน
แต่เราบินไม่ได้นะท่านจัดหางาน เราไม่สามารถบินได้อันนี้คือแซว
จำลอง
แม่จำจำลองนะครับจำจำลองก็
เล่นกับจำลอง อ่า ครับ
น้องๆก็จะได้รู้ว่าบรรยากาศเออถ้าเป็นอาชีพนี้เนี่ย
เฮ้ยมันดู
เราต้องทำอะไร
มันตื่นเต้นขนาด
เท่นะมันดู
บ้าง
ไหน
smart ขนาดไหนอ่ะ
นะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งแล้วก็ยังมีอ่าอย่างอาชีพ
ครับ
พิธีกรนัก
โอ
ค่ะ
ข่าวพวกนี้
้
ผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนน้องๆนักศึกษาเนี่ยสนใจมาก
เฮ้ยปีที่ผมไปมันมีช่างแต่งหน้าด้วยนะ
อ่า
เราจะได้ได้ลองดูว่าอาชีพช่างแต่งหน้าเขาทำกันยังไงเออ
ทำยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีความฝันแต่นึกภาพไม่ออกว่าพอเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการจำลองที่ดีว่าหากเราเองประกอบอาชีพนี้แล้วเราลองทำดูแล้วมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่าหรือว่าเราสนุกกับมันจริงหรือเปล่าเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจในการที่จะประกอบอาชีพในอนาคตด้วย
ครับ อืม ครับผมแล้วแล้วงานล่ะฮะมันจัดขึ้นที่ไหนอะไรยัง
ใช่ครับ อันนี้
ค่ะ
ไงครับท่านจัดหางาน
งานนี้นี่จะจัด ขึ้นในวัน ที่วันที่สิบสามนะครับ
ครับ
วันที่สิบสาม
สิบสามพฤหัสบดีสิบสามกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ
กรกฎาคมค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่แปดโมง แปดจุดสามศูนย์ น.ถึงสิบหกจุดสามศูนย์
ครับ
น.นะครับวันเดียว
คือทั้งวัน
ทั้งวันเลยครับ
เราจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะอย่างที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่อาชีพเสมือนจริง
ค่ะ
คุณสามารถลองเข้าไปนั่งได้เลยลองเข้าไปดูลองไปพูดคุยกับคนที่เขาทำอาชีพนั้นจริงๆเขาประสบความสำเร็จอย่างไรเขามี
อืม ค่ะ
mindset มีแนวคิดยังไง
อืม
ใช่
อันนี้เราเข้าไปพูดคุยกับเขาได้
แล้วเห็นว่ามีเรื่องของการทดสอบความ
ครับ
อืม
พร้อมที่จะสามารถประกอบอาชีพที่เราสนใจได้ด้วยหรือเปล่าภายในงานด้วย
อันนี้จะมันจะมีจะมีอีกกิจกรรมมากมายเลย
ครับ
มากมาย
นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอย่างกิจกรรมเนี่ยที่ที่ที่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการ สาธิตการประกอบอาชีพอัน
ครับ
อืม
นี้อาชีพอิสระเนี่ย
อืม
สาธิต แล้วก็ให้ให้น้องๆเนี่ยได้ลงมือ
โอ้ได้ลองทำเลยอืม
ลงมือลงทำเลยอันนี้เนี่ยเป็นเป็นอาชีพ เกี่ยวกับอาชีพอิสระอย่างเช่นเนี่ยทำสวนตุ๊กตาจิ๋วสวน
ครับ
ค่ะ
ถาดทรายแก้วอะไรพวกนี้ต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็นเป็นอาชีพอิสระเนี่ยซึ่งก็
อืม ครับ
เราจัดไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า อาชีพ
โอ้
โอ้โหเยอะ
อ๋อน้องๆ
หลากหลาย
นะ
ได้ได้เลยครับ
มาก
คุณไหวไหมถ้าให้คุณไปลองทำอะไรตุ๊กตาจิ๋วอะไรแบบนี้
ต้องลองนะคะคุณผู้ชมบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีฝีมือไม่มีความสามารถด้านนี้แต่พอ
ครับ เออ แล้วคิดถูกไหมฮะ
เราลองทำไปแล้วอ๋อเราคิดถูก
ลองได้ครับลองได้ครับในงาน
ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศของความสนุกสนานเนาะเพราะว่าภายในงานเนี่ยเราก็เหมือนเปิดให้กับอ่าประชาชนคนนอกสามารถเข้ามาได้ด้วยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับเปิดกว้างหมดเลยประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ใครจะมองหาอาชีพ
อืม ครับ
มองหาอาชีพต้องการหรือมีอาชีพอยู่แล้วต้องการจะหาต่อยอดทางด้านอาชีพเป็นอาชีพเสริมได้
ครับ อืม
ก็เข้ามาได้มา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 ศึกษามาดูอันนี้คือเหมือนกับช้อปปิ้งเลยว่า
ค่ะ อืม
อาชีพในสารระบบเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยมันอะไรที่น่าสนใจมันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ อือหือ
ค่ะ
มันก็จะเป็นประโยชน์กับเขาไม่ต้องไปเดินส่อหาแสวงที่ไหนที่นี่รวมไว้หมด
อืม
และที่สำคัญเราได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและแนะนำโดยตรงจากผู้ที่ประกอบอาชีพนั้นจริงๆถือว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ของคนที่ทำงานนั้นจริงๆอันนี้เองเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมไหมคะ
รวมไว้หมดแล้ว ครับ อืม
มีครับลงทะเบียนที่ที่งานเลยหน้างานหน้างานได้เลยนะครับเพราะว่า
อ๋อที่หน้างานได้เลย ค่ะ
อืม
งานนี้จัดที่ หอประชุมมหาราช
ครับ
อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่
ครับผม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนเรศวร
อ่าคุณ
นะครับ
ด้านหน้าเลย
ผู้ชมด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลยสะดวกครับมองเห็น
ก็คือเป็นอาคารที่รับปริญญาคุณผู้ชมฮะที่ก่อสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใหม่ใครที่ผ่านไปอ่าถนนเส้นใหญ่ของเราเนี่ยที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพิจิตรนะฮะก็จะอยู่ซ้ายมือติด
ค่ะ
ครับ
อืม
กับถนนเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีที่จอดรถเพียบพร้อม
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เข้าไปอีกหนึ่งอย่างที่เวลาเรามองไปถึงหน่วยงานนี้คือการจัดหางานเนี่ยตำแหน่งงานว่างมันพอที่เราจะไปแบบไปพูดคุยไปถามกับเจ้าหน้าที่ได้บ้างไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เราเราถึงเราไม่ได้เชิญ นายจ้างหรืออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี
ครับ
บูธในเรื่องของการให้คำปรึกษาแนะนำเนี่ยในส่วนของไม่ใช่เฉพาะของ
อืม
จัดหางานนะฮะในเรื่องของการจัดหางานต่างๆพวกนี้ก็ยังมีหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยอย่างทางด้าน
ครับ
เงินทุน
ค่ะ
ทุนทุนประกอบอาชีพอะไรเนี่ยเขาก็จะมีธนาคารอย่างธนาคารออมสิน
อืม ครับ
เอส เอ็ม อี ต่างๆพวกนี้ก็มาทางด้านเกษตรทางด้านประมงนี้ก็จะมีท่านเกษตร
ครับ
หน่วยงานเกษตรจังหวัด
อืมครับ
หน่วยงานประมงจังหวัดเนี่ยเข้ามาให้คำปรึกษาด้วยก็เป็นถือว่าเป็นสาขา
โอ้
คือครบเลย
อาชีพนะครับ
ดี
ครบทุกอย่างคือ
ครบครับ
เลย
อาชีพที่คุณอยากจะประกอบอาชีพจริงๆรับคำแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าคุณขาดเงินทุน
อืม
เราก็มีสถาบันการเงินคอยรองรับแล้วก็คอยให้คำปรึกษาด้วยอยากจะถามท่านจัดหางานถึงเทรนด์ในปัจจุบันของการประกอบอาชีพส่วนใหญ่ณตอนนี้เองเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับน้องๆหรือว่าทิศทางของน้องๆณตอนนี้เทรนด์ประกอบอาชีพเขามักจะไปทางทิศทางไหนกันบ้างอะคะ
ครับ อ่า ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันหลากหลายมากแล้วก็
ครับ
ยุคยุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสำคัญ
ค่ะ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ในในในนี้ก็จะมีการ การแสดงไอ้การการโชว์การต่างๆพวก
ค่ะ
ครับ
นี้แล้วก็การให้บริการในเรื่องของอาชีพที่เป็นนวัตกรรมนะครับ
อืม
คืออาชีพนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเป็นอาชีพที่ โดยโดยทางมหาวิทยาลัยในในในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะมนเรศวรหรือว่ามราชภัฏ
ครับ ครับผม
วิทยาลัยทางอาชีพหรืออาชีวะต่างๆพวกนี้นะครับ
อ่า
ก็นำนวัตกรรมของแต่แต่ละสถาบันเนี่ยเอาอาชีพพวกนี้เข้ามาเนี่ยซึ่ง
ครับ
ตัวนี้เอามาแสดงเนี่ยถึง มากนะฮะถึงประมาณ
ค่ะ
สิบ สิบแปดสาขาอาชีพยกตัวอย่างเนี่ยอย่างที่อา
ครับอืม
อาชีพ ปลูกผัก
ครับ
ด้วยแสงเทียน
อ่
โอ
เนี่ยเห็นไหมเคย้
า
เคยได้ยินไหมก็มีนะฮะในงานนี้แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวเชิญ
ครับ ครับ คุณ
ไปดู
ไปดูดี
ต้องไปดู
เองค่ะ
กว่า นะครับ
คือต้องบอกว่าแต่ละมหาวิทยาลัย แต่ละวิทยาลัยเขาก็จะมีเปิดโอกาสให้กับน้องๆเนี่ยได้แสดงศักยภาพ มีโครงการ มีโครงงานทำขึ้นมากับการนำนวัตกรรมใหม่ๆนี่แหละ เข้าไปใส่กับทางด้านของเครื่องมือแพทย์หรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมมันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ กับการที่เราได้ลองไปเห็นผลงานจริงๆ
อืม ค่ะ
แล้วมันจะจุดไอเดียจุดประกายเราด้วยว่า
ถูกต้อง
ถ้าเราเจอแล้วผลงานชิ้นเนี้ยเอ้ยมันจะต่อยอดไปทางทิศทางไหนได้อีกบ้าง
อ่า เป็นการต่อยอดไปสู่อาชีพ
อันนี้ต้องเชิญชวนเลยอืม
ใช่แล้วค่ะอ่าสุดท้ายค่ะ ให้ท่านจัดหางานเชิญชวนหน่อยละกันสำหรับมหกรรมนี้ที่จะจัดขึ้นวันเดียวเท่านั้น
ครับ
สิบสาม กรกฎาคมไม่ควรพลาดเชิญชวนได้เลยค่ะ
ครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็น ประชาชนทั่วไปเนี่ยนักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็ รวมถึงเนี่ยตอนนี้ทางมีตอบรับมาแล้วนะก็
ค่ะ
ครับ
ทางทหารที่จะปลดประจำการเนี่ย
อืม
ครับ
ก็จะเข้ามาร่วมงานในงานนี้ด้วย
อืมครับผม
นะครับก็เชิญชวนนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามานะครับในวันที่สิบสามกรกฎาคม
ครับ
นี้นะครับสำหรับประชาชนที่มองหาอาชีพจะต่อยอดอาชีพหรือว่าจะ
อืม
มีอาชีพเสริมนะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่จะต้องการว่า จุดประกายว่าจะศึกษาไปทางไหนดีที่
ครับ
ค่ะ
จะไปประกอบอาชีพในอนาคตเนี่ย
อืม
ไปเลยครับนะเชิญชวนนะครับวันที่สิบสามนี้นะครับทั้งวันเต็มๆนะครับ
ครับผมไปเจอกันได้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้เปิดโลกเปิดประสบการณ์
ค่ะ อืม
บางทีเรามีงานอยู่แล้ว แต่เราอยากเพิ่มเงินในกระเป๋าไง
ค่ะ อ่า
เราลองไปหาอะไรเดียใหม่ๆเข้ามา
ไอเดีย อืม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
นะครับ
ค่
ครับสวัสดี
ท่านจัดหา
ะ
ครับ
งานที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ถึงงานดีๆที่จะเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ห้องแอร์เย็นฉ่ำสบายอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ และนี่คือทั้งหมดของคุยให้เคลียร์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสรรหามาเล่าค่ะ